สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกัน 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มของวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 พี่น้อง เบิ่งลูกกบน้อยตัวละ 5 บาทนะครับ เนี่ย ใส่ตกปลานะครับ เห็นบ่นี่ มีประมาณ 100 กว่าตัว ผู้ใหญ่อะไรก็โทรมาเอาพี่น้อง ตัวละ 5 บาท แต่ว่าผมลดให้แล้วเลย 3 บาท ผมลดให้ 3 บาทนะครับ เนี่ย นี่ ผมว่าจะเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ ผมบ่เฮ็ดดอกนะครับ ผมจะเอาชุดอื่นเฮ็ด มันหน่อยนะครับ ผมลดให้ตัวละ 3 บาท จังได๋ก็โทรมาเอาพี่น้อง เมียตัวใหญ่ไปปิ้งเลยเลย เอาไปหมกได้เลยพี่น้องคนน่ะนะครับ เอาไปหมกได้เลยพี่น้องนะครับ ตัวละ 3 บาท 3 บาทนะครับ ลูกกบตัวเล็กๆ ตัวละ 3 บาท เพื่ออยากได้ก็โทรมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ภายในวันเสาร์นี่เด้อ เสาร์อาทิตย์นี่เด้อ ทางว่าท่านผมก็สิบีหน้าไปแนวอื่นนะครับ นี่ ลูกกบตัวละ 3 บาทนะครับ มันตัวละ 5 แต่ว่าผมลดลงมาให้ 3 นะครับ มันหน่อย มันสินะครับ ผมสิเปลี่ยนบ่อใหม่ ผมสิเอาชุดอื่นมาใส่นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งชุดสอง นี่ นี่ชุดสอง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ยุงหลายขนาดเลยพี่น้อง กัดดากเป๊ะๆ อยู่นี่ <laughs> ตบดากก็บ่ได้นะครับ เนี่ยตัวละ 2 บาทที่ผมประกาศไปนั่นพี่น้อง ยังเยอะแยะเลย ใครได้ตัวละ 2 บาทก็มีนะพี่น้องเด้อ นี่ บ่แม่นตัวน้อยเด้ ตัวบักใหญ่เด้พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ตัวละ 2 บาทนะครับ คันหลุดอาทิตย์หน้าก็ขึ้น 3 บาทเลย เพราะว่ามันหลาย เพราะว่ามันตัวใหญ่ มันเหมือนอาหารหลาย มันกินอาหารหลายพี่น้อง มันสิใหญ่แล้วนะครับ เพียงคราวเดียวไหมพี่น้อง ผมมาสั้นพ่ออาทิตย์เดียว ใหญ่เอา ใหญ่เอาพี่น้อง กบมันดีนะครับ นี่ ตัวละ 2 บาท มีประมาณ 1,000 กว่าตัว หรือ 2,000 ตัวนี่แหละพี่น้อง พี่น้องอยากได้ก็โทรมาเอาเด้อ มาเอาสบายสบายนี่ คันเอาไปส่งกันมันก็ไกลเติบนะครับ ไปส่งก็มีค่าน้ำมันพี่น้อง ทางใกล้ๆก็ไปส่งได้หรือว่าคันไปไกล โอ้ย ยุงกัด โอ้ย ขออภัยหลายๆ ยุงกัด ยุงมาหลายเถอะพี่น้อง พุ้นนะ มาเบิ่งบ่อ มาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์บัดนี้ พ่อแม่พันธุ์ปีหน้า ว่าที่พ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ อยู่โดนบ่ได้ ยุงกัดหลาย บ่ได้ลืมเอา กอ กย อย กย หยังมาทานะครับ สาน้ำดีดีพุ้นนะพี่น้อง มีฮอดปลา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้บ่ได้ปั่นแจกพี่น้องได้นี่นะ เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ปีหน้าพี่น้องพุ้นนะ มี 500-600 ตัวนะครับ ชุดแรก ชุดแรกด้วยซ้ำนี่แหละ ชุดสองเอาไว้อีก ทอๆ กันเนี่ย ไว้จัก 1,000 ตัวนะครับ ที่เอาแต่ตัวเมียไว้จัก 1,000 ตัวนะครับ ตัวผู้ที่หาเอาใหม่นะครับ นี่ สวยๆ พี่น้อง สวยๆ แต่ว่าตัวผู้สิไว้เขาว่าไปแลก ไว้แลกหมู่ปีหน้าพี่น้องนี่ พ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวหมู่แรกนะครับ ไปเปลี่ยนเอานะครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ขายได้แล้วนะครับ ไปขายก็ได้ ขายกิโลก็ได้ แต่ว่าบ่เอา เก็บไว้นะครับ พี่น้อง นี่ แต่เบิ่งตัวละบาท 50 ตังค์หมดนี่พี่น้อง ใหญ่ไวกันหมู่นี่ก็ได้ ใหญ่ไวไว กบอีหยังมันใหญ่ไว มันน้ำดีพี่น้อง น้ำสะอาดนะครับ นี่ นี่ เพีย เดี๋ยวเห็นอากลากอยู่พี่น้อง อันนี้ประมาณ 5,000 ตัว นี่ คันได้ขายหมู่ตัวละ 5 บาท ลดมา 3 บาท เดี๋ยวหมู่นี่แยกออกไปไว้พุ่นมันหนา พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ ตัวใหญ่ก็มีได้พุ่นน่ะ ตัวใหญ่กว่าเขาพุ่นน่ะ ไปกินเขาได้นี่ หมู่ใหญ่ๆ นี่ มันขายได้บ่ล่ะตัวละบาท 50 หรือมัน 2 ก็สิ มันคือตัวใหญ่แท้พี่น้อง ป๊าด มันใหญ่ไวกบนี่ ขี้กันโอดปวดอิดเป็ดอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ตะวันบ่พี่น้อง ตัวละบาท 50 มาเอาเด้อ ผู้อยากได้นะครับ ตัวละ 1 บาท 50 สตางค์ วันเสาร์อาทิตย์นี่ต้องคัดออกนี่ บ่คัดออกกินกันได้นี่พี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ห่างกันบักคักนี่ ตัวใหญ่กับตัวน้อย พุ้นน่ะ ใหญ่บ่ล่ะพี่น้องว่า ใหญ่อิดปีดอัดปาดอยู่ตัวใหญ่ ตัวน้อยก็ถืกตัวใหญ่กินได้บัดคันบ่คัดออก โอ้ มันใหญ่ไวแท้ตัวใหญ่ไหม กบมันผุขึ้นผุขึ้นคราวเดียวพี่น้อง บ่ทันพออาทิตย์อยู่นี่ เอามานะครับ พวกนี้ เอ้ย กบมันงามอุบาทอุบาย มาเอาเด้อพี่น้อง ตัวละบาท 50 สตางค์ คัดให้งามๆ พี่น้อง นี่ ลูกกบตัวละ 1 บาท 50 สตางค์ พี่น้องทางโกสุมวางไหนเนาะ มาเอาเด้อพี่น้องโกสุมเว้ย <laughs> วันเสาร์ค่อยมาเอาเด้อ วันเสาร์สิคัดไว้ถ่านะครับ มีแต่ตัวงามพี่น้อง นึกจองไว้เด้อนะครับ จองไว้จักพันตัวนี่นะว่า ตัวละบาทเด้อพะนะ ตัวละบาทก็ได้ มันคัดให้ตัวน้อย <laughs> ตัวใหญ่กับตัวน้อยกับตัวกลางคัดให้ ตัวใหญ่บ่ให้เด้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พุ่นน่ะ ใหญ่กว่ากันหลายพุ่นน่ะนะครับ ตัวน้อยคนคัดออก ตัวใหญ่มันขายตัว 3 บาทพุ่นน่ะ มันตัวใหญ่คักนะครับ มันกินเขาบน ไม่ใช่ตัวใหญ่ หมู่ใหญ่ก็ได้ มันก็ใหญ่กว่ากันไวแท้บ่พี่น้อง นี่ เอาบาท 50 ลดลงบาทหนึ่งก็ได้สำหรับพี่น้องโกสุมนะครับ หรือว่าพี่น้องเอฟซี ถ้าสิมาเอาเองได้ มาเอาเองอะมาเด้อ มาเอานะครับ ลดให้ได้อยู่นะครับ คันมาช้าก็สิเป็นอีกครั้งราคาหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมสิคัดออกเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่ อีก 2 มื้อผมสิคัดออกพี่น้อง เนี่ยตัวงามนะครับ คัดให้ได้หลายหลายไซส์ มันมีหลายไซส์ มันใหญ่ไวอีหลีนะ ผมบ่น่าผมคัดไว้เลยนี่ จังได้ใหญ่ไวก็รอวันนี้แหม่ ผมมางึดเลยนะครับ เอาเบิ่งพอหอมปากหอมคอพี่น้อง เอาซ้ำนี่ละ คันนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ